สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมคุณนนท์การเกษตรอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับก็จะพามาเยี่ยมชมทุ่งนานะครับอันแสนสวยนะครับ แต่พิเศษกว่านั้นก็คืออันนี้นะครับ ผมได้ทำการเลี้ยงปลานะครับเป็นปลาหมอนะครับเอาไว้ในนานะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ อันนี้คือปล่อยให้เป็นตามธรรมชาตินะครับเนี่ยเห็นไหมครับ เห็นตัวหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผม จะเอาอาหารให้นะครับเดี๋ยวมันจะมาไหมดูนะครับ นี่ครับมาแล้วเห็นตัวไหมครับ อันนี้คือปลา เราเลี้ยงไว้ในนานะครับ นี่นะครับมันก็จะมากินอาหารนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่มาเยอะเลย อันนี้คือเราเลี้ยงไว้นะครับไม่ถึงสองเดือนนะครับก็เอาไปทำกับข้าวได้นะครับเป็น เป็นปลาหมอที่มาตามธรรมชาตินะครับมา ตามธรรมชาติแต่เราให้อาหารเขาไว้นะครับ เราก็จะมีปลาหมอไว้กินนะครับนี่เห็นไหมครับ เยอะเลยนะครับ อ่าถ้าใครดูจะเห็นชัดๆนะครับเห็นชัดๆเลยนะครับนี่เดี๋ยวผมเอาอาหารในตรงนี้นะครับ อ่ามาดู มันจะมาไหม พอดีฝนมันตกไปนะครับ นี่ครับมาแล้วมันตัวใหญ่แล้วนะครับมันจะคุ้นมากนะครับนี่เห็นไหมครับ อยู่ใน นี่ครับ อันนี้คือในในนาจริงๆนะครับนี่ ตรงที่จุดที่จะให้อาหารก็คือต้องให้มีร่มไม้นะครับ เพื่อเวลาให้อาหารเขาจะ อาอาศัยเวลาตอนมันแดดนะครับ นี่เยอะนะครับ อันนี้คือธรรมชาตินะครับ เราก็ไม่ใช่ว่าให้อาหารทุกวันนะครับก็คือให้เขาหากินเองนะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดู เรียกมันมาก่อนนะครับเรียกมันมาก่อน กุ๊ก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 อ๋อไม่ใช่นะครับ อ่าติดตลกนิดนึง นะครับเดี๋ยวมาดูกัน นี่ครับ เริ่มมาแล้วครับเริ่มมาแล้วเห็นไหมครับ เริ่มมาแล้วครับแต่ละตัวนะครับก็ ไซส์ก็ไม่ใช่จะใหญ่นะครับอันนี้ก็เป็นไซส์ที่ อ่าพอ ทำกับข้าวได้นะครับแต่เราก็ยังไม่จับนะครับก็รอก่อน นะเห็นกันชัดๆไหมครับ อ่าเห็นไหมเห็นไหม นี่อยู่ในน้ำมันจะคุ้นมากนะครับ อันนี้คือมันยังไม่ใหญ่นะครับ ต้องรอเหรอนิดนึง นะครับ นี่มันมาแล้ว นี่นะครับ โอ้นู่นมาเป็น ทำเพื่อนตกใจไปแล้วนู่น นี่นะครับอันนี้คือ มันจะคุ้นนะครับมันจะคุ้นกินจนท้องเต็มเลยนะครับเพราะว่าฝนตกมันจะ กินจนท้องนี่ ท้องเต็มเลยนะครับเห็นไหมครับ ไม่รู้ว่าเห็นหรือชัดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผม น้ำมันก็ หนูมีตัวใหญ่มาครับมีตัวใหญ่มามีตัวใหญ่มานี่เห็นไหมครับมีตัวใหญ่มา เดี๋ยวผมจะเรียกมันมาเยอะๆแล้วกันนะครับเดี๋ยวให้มันมาเยอะๆอ่ะ เดี๋ยวผมจะเรียกมันมาเยอะๆอ่ะดูดูนะครับ มันมันจะคุ้นนะครับเวลาเราเลี้ยงไว้นะครับมันจะคุ้นเราก็ไม่ได้ให้อาหารเขา ประจำนะครับ แต่เขาก็จะมาหานะครับ ตรงที่จุดเราให้อาหารนะครับ เห็นไหมครับ เยอะนะครับไม่ใช่น้อยๆนะครับอันนี้คือธรรมชาติจริงๆนะครับ นี่เห็นไหม แต่ละตัว มันใกล้จะมืดแล้ว มันก็จะ มาเขามีปูด้วยนะครับมีปูด้วยเห็นไหมครับปู นี่ครับเห็นไหม ลอยมาแล้วนะครับนี่ นี่คือปลาหมอธรรมชาตินะครับ โอเคครับผมถ้าใครนะครับอยาก ทำนะครับก็ปล่อยลงในที่นาเลยนะครับนู่นมีแต่ตัวใหญ่ๆนะครับ เลี้ยงไว้กินเองนะครับถ้าเรา อยากเอามาทำกับข้าวเราก็ ไม่ยากนะครับมีที่ดักนะครับ มีที่ดัก อ่า โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ